นี่เขาให้ปลาสลิดมาใช่ไหม ปลาสลิด แกงเขียวหวาน นี่ไข่ต้ม ซื้อเขียวหวานมา5 ชุด นี่คุณผู้ชมเห็นไหม ให้พี่เขาเอากล่องคืนไป กล่องที่มีเยอะแยะเลย ไม่รู้พี่เขาเอาหรือเปล่า นี่อันนี้ของโปรดเลยพริกขี้หนู นี่มีข้าวสวยด้วยคุณผู้ชม เขียวหวานไก่ โอ้ยน้ำลายสอมือสั่น <laughs> ร้านขวัญข้าวไง ร้านพี่แขกร้านขวัญข้าว หลังไอ้นี่ไงหลังไอ้ ทางขึ้นลานจอดรถอ่ะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซอยลังนะ ห้างเซ็นจูรี่ นี่ <laughs> อร่อย <laughs> กินให้คุณผู้ชมดูอุ้ยกินแบบนี้นะ อันนี้ผักเข้ามาหาตัว <laughs> เดี๋ยวจะ มีไข่ต้มด้วย ช้อนก็ไม่ได้ให้มาเลย มามีหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกอัน นี่ค่ะคุณผู้ชมมีพริกขี้หนู มีช้อนมาแล้วค่ะ นี่น้ำแข็ง เมื่อวานสามีให้ช้อนมา แล้วก็มีลูกตาลลอยแก้วแล้วก็มีเฉาก๊วยมีพริกขี้หนูซอย น้ำลายสอเลยเนี่ย นี่คุณผู้ชมพริกขี้หนูซอยโอ้โห น้ำลายสอน้ำลายสอ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตยก ขออนุญาตแกงไก่นี่ยกออกไปก่อนมันไม่มีที่นั่งกิน ส่งลูกตาลลอยแก้วมา10 ชุดเพราะว่าตากล้องมันอยากกินตากล้องชอบมากเอาใจลูกน้องรักลูกน้อง อันนี้นี่เห็นไหม นี่ของร้านขวัญข้าวนะ นี่ให้คุณผู้ชมก็ทำมาใหม่ๆร้อนๆเลย ลูกตาลลอยแก้วไงนี่เห็นไหมป่ะ แพ็คละ50 บาท สั่งเข้าได้เลยโทรไปเลย ชื่อร้านขวัญข้าวเดี๋ยวค่อยมาบอกเบอร์โทรขอกินก่อน ขอกินก่อนน้ำลายสอ อ่ะอันนี้คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นอ่ะ มีไข่ต้มมีพริกขี้หนูมี ปลาสลิดทอด ใบ พี่แก่เขาบอกว่าเอาเป็นเนื้อไก่บอกไม่เอาอย่างมีกระดูก แกงเขียวหวานไก่มันต้องแบบมีกระดูกแบบพวกน่องอะไรอ่ะเอาอกมันไม่อร่อยก็วันนั้นที่ไปกินร้านพบรักไง ต้มขาแม่งเอาอกจืดจืดไม่อร่อยเลย อร่อยมากเข้มข้น เขียวหวานไก่ต้องกินกับไข่ต้มนี่คุณผู้ชมไข่ต้ม ต้องกินกับไข่ต้มเลยเนี่ย พี่มาเลยพี่ข้างหลังฉัน มีกล่อง3 ใบพี่ไปเอาเผื่อพี่จะได้ไปใส่ส่งของฉันให้ฟรีเลย เมื่อพี่เดินเข้าไปข้างในมี3 ใบตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวเอากรรไกรพับไง ฉันให้พี่ฟรีเพื่อจะได้ไปส่งของไงได้ไง กล่องฉันมีเยอะ ฉันทำอาหารเสริมขายไงพี่ เนี่ยแล้วเดี๋ยวมาเอากรรไกรเนี่ยตัดพับไง
3 กล่องได้เลยครับ
เพื่อ เนี่ย
ครับ
พี่จะได้ไปใส่ของฉันมีกล่องเต็มไปหมดว่าฉันทำอาหารเสริมขายไง กล่องฉันแข็งแรงกว่ากล่องของพี่ไง เผื่อคนสั่งพี่เนี่ยเอากรรไกรกรีดตูดมาแล้วพี่พับเป็น3 ใบพี่จะได้เอาไปไหวไง เนี่ยกรรไกรเอามา กรีดตุกกล่องมาแล้วพับไง พี่จะได้เวลาไปส่งของมีกล่องใช้ พี่คนนี้เขาเป็น วินมอเตอร์ไซค์หยุดร้านพี่แขกซอยรางน้ำใกล้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหลังห้างเซ็นเตอร์วัน พี่แขกเขาขายมา30 ปีอยู่ตรง ทางขึ้นลานจอดรถห้างเซ็นเตอร์วัน มีต้อง100 กว่าเมนูนะ อร่อยที่สุดในโลกเลยเนี่ย แล้วก็ คนสั่งพี่แขกอ่ะ สั่งเขาดีลิเวอรี่ทั่วประเทศนะ พี่คนนี้เขาจะเป็นคนส่งเขานิสัยดี มาทีไรแม่ให้ทิปทุกทีอ่ะแล้วนิสัยดี อร่อยมาก มีความสุขที่สุดเลยแกงเขียวหวาน อยากกินมาเป็นเดือนแล้วนะ อร่อยอร่อยมีความสุขมาก ได้กินของอร่อยอร่อยมันมีความสุขไงคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมเข้าเฟซบุ๊กก็ได้พิมพ์ ร้านขวัญข้าว เดี๋ยวฉันกินเสร็จฉันจะมาบอกร้านขวัญข้าวอ่ะแล้วก็โทรไปสั่งเขาเดี๋ยวเขาให้พี่คนนี้ไปส่งเขานิสัยดี เนี่ยเขามาทีไร ฉันให้ติ๊กเขาทุกทีอ่ะพับแต่พี่จะได้ไปไหว ไหวเหรอ โชคดีนะพี่ขอบคุณมากนะพี่ อร่อย อร่อยมาก เพราะว่ากลางหาประตูน้ำมันไม่มีร้านไหนอร่อยไง อร่อยมาก แกงเขียวหวานนะกินกับไข่ต้มอร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม ไก่ ไก่พี่หนูแบบนี้อร่อย มันนี่ ปลาสลิดทอด ร้านพี่แขกเขาจะอร่อยมากเรื่องปลาสลิดทอด ร้านเขาอร่อยมากเรื่องปลาสลิดทอดนี่ ปลาสลิดทอดนี่คุณผู้ชมกินกับเขียวหวานไก่ ทอดมากรอบๆ อร่อยมาก ปลาสลิดกินกับเขียวหวานไก่อร่อยเนี่ยอร่อย อร่อยมากคุณผู้ชม เนี่ยข้าวให้มาเยอะแยะเลยถุงเบิ่มเลย กินได้3 วันแล้ว <laughs> เพราะว่าขาแม่เจ็บพักนี้แม่ไม่ได้หุงข้าวอะไรไม่ได้ทำงานบ้านเลย เจ็บ ที่ว่าเส้นเอ็นหัวเข่ามันหักมา อันนี้ร้านขวัญข้าว สั่งเขาได้เขาสั่งทั่วประเทศส่งทั่วประเทศ ให้ดูว่าน่ากินขนาดไหน ดูพริกนี่เนี่ยของโปรดแล้วดูเนี่ยลูกตาลลอยแก้วถ้วยละ50 บาท สั่งมา10 ถ้วย อร่อยมาก ฉันชอบกินแกงไก่ที่แบบว่ามันต้องมีกระดูกอ่ะ ถ้าเอาเนื้อตรงหน้าอกทำนะมันไม่อร่อย แต่วันนั้นที่ฉันไปกินร้านพบรักอ่ะฉันสอนเขาเลยบอกว่า ต่อไปถ้าเกิดอย่าโกรธนะจะตำหนินิดนึงก็คือว่า ท่านไอ้ต้มข่าไก่ให้ใช้แบบว่าไก่ที่มันมีกระดูกอ่ะ ไก่บ้านมันถึงจะอร่อยเนี่ยต้องแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้มันจะอร่อยเนี่ย เขาใช้อกอย่างเดียวมันจืดไม่อร่อย มันอย่างนี้อ่ะ เนี่ยต้องแบบนี้ ต้องมีกระดูกอันนี้เป็นน่องนะ เนื้อตรงน่องอร่อยที่สุดรู้หรือเปล่า ส่วนมากเขาไปเอาอกไก่ทำมันง่ายมันไม่อร่อย อกไก่มันจะจืด บรรยากาศของเขาว่าสวยมากแต่ว่าต้องปรับปรุงเรื่องอาหาร อันนี้ของพี่แขก ร้านขวัญข้าวซอยรางน้ำ เดี๋ยวจะเอาเบอร์ให้แล้วโทรไปสั่งนะ อร่อยมาก เดี๋ยวจะใส่ข้าวลงไปหน่อย อร่อยมาก ก็คิดเงินไปไง กูไปแดกกูไม่ได้ไปแดกถุง50 บาท กูแดกกันมันหลายพัน มันไม่ได้ทำแกงถุง50 บาทขายมันทำแบบเป็นร้านอาหาร พี่นกกลัวดอกไม้ป่าเขาก็ใช้ไก่บ้าน เขาใช้ไก่บ้าน แล้วหาช้อนมาตักน้ำปลาที่น้ำปลามันจะได้ไม่เสีย เนี่ยคุณผู้ชมอยากใส่พริกน้ำปลาไง ใส่พริกน้ำปลา เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู เนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเอาเบอร์พี่แขกให้ เผื่อใครจะสั่งไปกินกับเขาไง เบอร์เขานี่เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะ เบอร์ไลน์ด้วยนะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอเป็นเบอร์ไลน์ด้วยเว้ย แคปหน้าจอจ้าพี่แขกร้านขวัญข้าว062 269 1446 269 1446 269 1446 062 269 1446เนี่ย แล้วเขาจะมีลูกตาลลอยแก้วมีบัวลอยอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีเฉาก๊วยด้วยนะ ฉันบอกเขาไงบอกว่าฉันน่ะร้อนใน ปวดฟันคางทูมเขาเลยเอาเฉาก๊วยมาให้แบบนี้เลย เนี่ยเมื่อวานเขาไม่ให้ฉัน2 ขวด วันนี้เอามาให้เลย4 ขวด เดี๋ยวฉันจะใส่กระติกกินเพราะฉันร้อนใน แล้วเขาก็น้ำแข็งมาให้อย่างนี้ด้วย <laughs> มาให้ใส่กินนั่นน่ะ ลูกตาลลอยแก้ว แล้วก็ไลน์ไปก็ได้ไปกินที่ร้านเขาก็ได้เขาขายมา30 ปีแล้วอยู่ที่เซนจูรี่ห้างเซนจูรี่ด้านหลังทางขึ้นลานจอดรถซอยรางน้ำใกล้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เนี่ยเดี๋ยวไป เบอร์โทรเนี่ยมันเข้าไลน์ได้เลยเดี๋ยวฉันดูที่มันเป็นของพี่แขกขวัญข้าว นี่ คนนี้คือพี่แขกคนนี้คือพี่แขก เนี่ยคนนี้คือพี่แขก เบอร์โทรเมื่อกี้แล้วก็เข้าไปที่ไลน์เขาเลย ไปกินที่ร้านเขาก็ได้ กินที่ร้านเขาก็ได้ เขาเปิด8 โมงเช้า ถึง5 โมงเย็นทุกวันน่ะแล้วก็พวกบริษัท พวกห้างร้านพวกหน่วยงานโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเขาจะมาสั่งจากเขาประจำขนาดกองถ่ายอ่ะพี่วิลลี่แม็กอินทอชยังมาสั่งจากพี่แขกเนี่ยไปกินเลย ไปเลี้ยงกองถ่าย เนี่ย เนี่ยมันต้องมีกระดูกหน่อยมันถึงจะอร่อย นาดามากินด้วยกันนาดา ปีกไก่ น่องไก่มันจะอร่อย เนื้อมันจะเหนียวไงอกไก่ไม่อร่อย มันจืด อันนี้อร่อย อร่อยมาก แต่กินเขียวหวานไก่สะใจอะ อยากกินมาเป็นเดือนเลย อร่อยมาก โอ้ยสะใจ เดี๋ยวจะกิน อันนี้เดี๋ยวจริงๆก่อน กินเลย อันนี้ กินอันนี้ค่ะคุณผู้ชม ลูกตาลลอยแก้ว เขาขายนะวันนี้มีออเดอร์นะคนสั่งออเดอร์พี่แขกอ่ะบัวลอยร้อยถ้วย โรงพยาบาลอ่ะจะมาสั่งพี่แขกบ่อยเลยกับพวกห้างร้านอ่ะเขาจัดเขารับจัดแบบขึ้นบ้านใหม่เลี้ยงพระจัดงานวันเกิด จัดงานแต่งงานอะไรอ่ะแล้วสั่งเขาอ่ะไปออกร้านไง โรงพยาบาลมาสั่งอาหารพี่แขกประจำ สั่งไปเลี้ยง เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลไง วันนั้นแม่ยังสั่งไปเลี้ยงตำรวจที่สน.พญาไทเลย30 กล่อง วันสงกรานต์อ่ะพี่แขกก็ไม่ได้หยุดนะ วันอื่นหยุดพี่แขกไม่ได้หยุดฉันจะสั่งไปเลี้ยงตำรวจพญาไท30 กล่อง เขาทำข้าวผัดปลาสลิดอร่อยมาก เขาผัดนี่แบบเป็นเม็ดๆเลยแล้วแบบทำอร่อยอ่ะ เราให้เยอะมาก กล่องนึงอ่ะเท่ากับคนอื่น3 กล่องร้านอื่นขาย3 กล่อง ตำรวจโรงพักได้อิ่มหมีพีมันแล้วเอากับกล่องหนึ่งกินได้3 มื้อเลยอ่ะ ตำรวจสน.พญาไท อันนี้พี่คุณผู้ชมอันเนี้ย ไหนคุณผู้ชมดูลูกตาลลอยแก้ว วันนี้อยากกิน จะได้สดชื่นให้คุณผู้ชมดูค่ะ เห็นไหมคะลูกตาลลอยแก้วค่ะ จะได้สดชื่น เขาขายของถูก คนก็เลยมาสั่งเขาเยอะ ไปกินร้านเขาก็ได้ เขาขายมา30 ปีแล้ว มันสดชื่นไง สดชื่นมาก สดชื่นคุณผู้ชม อร่อยมาก อ่ะ สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละ500ไม่ขายขายเพียง300นะคะส่งฟรี4 กล่อง 1,000 ส่งฟรี10 กล่อง 2,000 ส่งฟรีค่ะ สลิมดิ้งไฟเบอร์นะคะกล่องละ500ไม่ขายขาย200ค่ะ5 กล่อง 1,000 ส่งฟรี12 กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170เราขายส่งนะคะไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะกิน8 ชั่วโมงกินก่อนนอนนะคะ8 ชั่วโมงจะพุงยุบค่ะนะคะกิน12 กล่องภายใน1 เดือนลด10 กิโลค่ะ ส่วนนี้สลิมดิ้งไฟเบอร์กล่องหนึ่งจะมี10 ซองซองหนึ่ง15 กรัมเป็นหัวเชื้อไม่มีแป้งผสมไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์นะคะกล่องหนึ่ง500ไม่ขายมีอย.มีฮาลาลขายเพียงแค่205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12 กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170เราขายถูกที่สุดในประเทศไทยแม่ค้าออนไลน์คนอื่นใส่5 ซองเราใส่10 ซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ได้ผสมแป้ง แล้วก็อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่กล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมเป็นหัวเชื้อไม่มีแป้งผสมไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ500ไม่ขายมีอย.มีฮาลาลนะคะเราขายเพียงแค่200ค่ะ5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะตกกล่องละ170เราขายส่ง เราขายส่งเราขายถูกที่สุดในประเทศไทย เราคนอื่นใส่แค่5ซองเราใส่10ซอง คนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมเราใส่หัวเชื้อแป้งโลไม่กี่บาทหัวเชื้อโลเป็นแสน โอนเงินมาเลยค่ะ 0051108280 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอและกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะอันนี้ QR code ไลน์อันนี้ QR code การโอนเงินนะคะสลิมดิ้งเฟปปูชิโน่เป็นกาแฟกลิ่นส้มยูสุนะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15 กรัมค่ะ500ไม่ขายขาย205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170เราขายส่งนะคะขายถูกที่สุดในประเทศไทยอร่อยค่ะ สลิมดิ้งไดมอนด์เบอร์รี่ปัญชามะนาวกล่องละ500ไม่ขายขายเพียง205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170ค่ะ สลิมดิ้งไฟเบอร์นะคะกล่องละ500ไม่ขายขาย205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะเราขายส่งค่ะ ลด กินก่อนนอนนะคะ8ชั่วโมงมันจะขี้ออกมาหมดเลยนะคะเต็มโถส้วมยังเหม็นเหม็นดำดำนะคะแล้วมันจะขี้3ครั้งไม่ปวดท้องบิดค่ะอีกชั่วโมงหนึ่งก็จะขี้ออกมาเป็นสีทองคำเหม็นนิดหน่อยพอขี้ครั้งที่3นะคะอีกชั่วโมงหนึ่ง มันจะเป็นสีทองคำไม่มีกลิ่นเหม็นเลยค่ะอร่อยมากค่ะนะคะเปรี้ยวๆหวานหอมหวานหอมหอมหอมเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะ8ชั่วโมงนะคะพุงยุบค่ะคุณผู้ชมซื้อ12กล่อง 2,000 นะคะกินหมด1เดือนน้ำหนักลด10กิโล สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละ500ไม่ขายขาย300นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง12กรัมค่ะ4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยคนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองคนอื่นผสมแป้งเราเป็นหัวเชื้อล้วนๆแป้งโลไม่กี่บาทหัวเชื้อโลเป็นแสน เราขายถูกที่สุดในประเทศไทยอร่อยที่สุดในประเทศไทยซื้อไปขายนะคะลงทุน 2,000 ขายหมดได้กำไร 4,000 เพราะขายหมด 6,000 กล่องหนึ่งราคา500 บาทแต่เราขายแค่200โอนเงินมาเลยค่ะ 0051108280 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์ @leena.gang อันนี้ไลน์ QR code อันนี้ QR code การโอนเงินแคปหน้าจอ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 จ้า